สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องลาเต้เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้องลาเต้จะพาไปชมบ่อแหนแดงที่คุณปู่คุณย่าเลี้ยงไว้ เพื่อเป็นอาหารกบและก็อาหารปลาค่ะ
ใช่ <laughs> ออกได้ไหม
ลดต้นทุนได้ดีมากๆ เราไปชมกันเลยค่ะ แหนแดงรุ่นนี้คุณย่าทำไว้สามบ่อนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นบ่อแหนแดงเคยเป็นบ่อเลี้ยงกบมาก่อนค่ะ
อ่าเดินไปเลย
ไม่ได้จับกบออกมาหมดนะคะบางบ่อก็จะมีน้องกบพอให้ได้ชื่นชมอยู่นะคะบ่อแหนแดงที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ลาเต้พามาดูอะไรลูกแหนแดงใช่ไหม ไม่กัดค่ะลูกมันเป็นพืช
จะเป็นน้ำไม่ลึกนะคะ น้ำเท่าแบบครึ่งแข้งอะไรเงี้ยค่ะ
จับจับให้ดูหน่อย
พอมาเลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็เอา
ตัวอะไรน่ะ
ปุ๋ยคอกรองก่อนรอบหนึ่งนะคะ
ไหนคะ ไม่มีนะ
อันนี้เป็นบ่อดินเลยค่ะ
ดินค่ะ
แหนแดงจะเลี้ยงง่ายโตไวมากๆนะคะ สองสาม วันคือตักขึ้นไปผสมกับหัวอาหารให้กบให้ปลาได้เลยค่ะ ตรงที่เราเห็นเป็นบางๆนี่คือส่วนใหญ่ก็จะตักไปให้อาหารปลาแล้วนะคะ แล้วก็รอให้มันขยายตัวแล้วก็เต็มบ่อใหม่ แล้วก็ตักไปใหม่ค่ะ
โอ้ยขอดูหน่อย
ทางโน้นคุณพ่อจับกบได้แล้วค่ะ เราไปดูกันว่าตัวใหญ่แค่ไหน
โอ้
ถ้าใครลูกมึงเอาจับเลย บอบอ
พี่เบิ้ม โอ้เขาชื่อพี่เบิ้มเหรอตัวเนี้ย
ใช่
โอ้โหพี่เบิ้มตัวเขียวเลยนะโอ้ยระวังนะ
โอ๊ย แม่มันไปกินอะไรมาวะ
มันไปทาลิปสติกมาเปล่า
เบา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 อย่าไปทำเขาแรง
โอ้ตัวใหญ่มาก สีอะไรนี่สีเขียวเลย
ตัวใหญ่ สีเขียวแป๋เลย
เอาไหมพ่อจะปิ้งให้กิน
ไม่
แหนแดงปุ๋ยพืชสดหรือว่าปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินค่ะ ควบคุมวัชพืช แล้วก็ลดการใช้เคมีในระบบนิเวศด้วยนะคะ เป็นพืชลอยน้ำแล้วก็ใบมีสีเขียวสดค่ะ เพราะว่าตัวเขาจะมีคลอโรฟิลล์สูงมาก แหนแดงจะชอบน้ำสะอาดๆนะคะ แล้วก็อยู่ในน้ำตื้น ปลูกในบ่อแบบนี้นะคะ ควรเติมน้ำให้น้องบ่อยๆนะน้องชอบความสะอาดมากค่ะ
อะไรคะ <laughs> ไหนไหนไหน ไหนมันตาโบอ่ะ
ถ้ามันโผล่มาเลย
โอ้ยนี่ไงมันหนีแล้ว ไหนคะ
ตาโบเต่า
ไหนคะ โอ้โห เขาเรียกว่าแหนแดงไหนพูดสิครับ
แหนแดง
อ่ะลองลองลองบอก ลองบอกท่านผู้ชมสิว่า อ่าน้องจะพามาดูแหนแดงครับ
นั่นจะพามาดูแหนแดงครับให้ปิดวะเนี่ย
ไหนคะ
ว้าว
สวยไหมคะ
นี่อะไรเนี่ยเหมือนขน
ใช่ เป็นรากมันค่ะลูก
บายบายเจ้าแหนแดง
<laughs> อืมบ๊ายบายเจ้าแหนแดง อ่ะแล้วเต้พาอ้อมไปดูด้านโน้นหน่อยค่ะ ว่าจะเป็นแหนแดงสวยๆไหม เยอะไหมคะ มีมีกี่มีกี่อันคะ มีกี่บ่อคะนับนับหน่อยค่ะ
หนึ่งสอง สาม
สาม
สี่
สี่บ่อใช่ไหมคะ โอเค ปลูกไว้ทำอะไรคะลูก ปลูกไว้ทำอะไรนะให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ให้อาหารกบด้วย
ใช่ อ่าลาเต้จะจับให้ดูนะครับ
อะไร
อ่า ช้อนขึ้นมาเลยลูก โอ้ นี่ครับ
นี่ครับแหนแดงของปู่เรา
อ่าแหนแดงของปู่เราเนาะ ดกมากเลย เยอะไหมคะ
แม่มันมีขี้อะไรอ่ะ
ไม่มีขี้ค่ะ มันเป็นรากมันค่ะ มันโดนน้ำเฉยๆ ที่ลาเต้ดันขึ้นมาเป็นคือรากมันนะคะ
และที่สำคัญนะคะ แหนแดงนี่คือจะโตไวมาก เราสามารถขยายพันธุ์แล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะคะ เพียง เจ็ดถึงสิบ วันเลยค่ะ แล้วพอเขาโตขึ้นนะคะ ตามสภาพแวดล้อมเราก็จะเติบโต สองถึงสิบ เท่าเลยค่ะ แหนแดงแห้ง หนึ่งกิโลนะคะ จะเทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรีย หนึ่งขีดค่ะ นอกจากเป็นอาหารสัตว์ที่เราเลี้ยงแล้วนะคะ เรายังสามารถตักแบ่งไปขายได้กำไรอีกทางด้วยค่ะ ใครที่อยากลองเลี้ยงแหนแดงนะคะ ถ้าไม่มีพื้นที่แบบของเราก็สามารถเลี้ยงไว้ตามบ่อเล็กๆ หรือว่ากะละมังก็ได้ค่ะ เพราะของคุณย่านะคะ ก่อนที่จะมีหลายๆบ่อแบบนี้คือซื้อมาลงแค่นิดเดียวเองนะคะ จากนั้นแพร่กระจายไวมาก วันนี้ก็พาชมสวนจบเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ